เดือน 5 ต้น
แฟนคลับของพวกเราเต็ม หน้าเพจเลย
ครับอ้าวเพชรลีล้อโตสีขาวครับ
ครับ
สุพรรณสีดำ
จำไว้ไปแล้วนะครับการแข่งครับ
ช่างพบเซอร์วิสสีดำครับ สีขาวเพชร
ล้อโต
เฮ้ย
เดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อนลืมใส่เกียร์
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยว่าไงเต้ย ไอ้เต้ย
อ้าว
โอ้ยมึงนี่
นึกว่าเกียร์ออโต้ไม่ได้ลืมเหยียบครับ
โอ้ยบอกแล้ว โตแต่ล้อเว้ยไอ้ห่าเอ้ยใจไม่โตเลยมึงโอ้ยไปดูแล้วครับชั้นสีดำครับ
จากสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีครับ
ชั้นสีดำ ออกไปแล้วสุพรรณบุรีครับ
ไปแล้ว
3ชุดครับ ช่างพบเซอร์วิส
4.2 ครับช่างพบเซอร์วิสนะครับ
ช่างพบเซอร์วิสสีดำครับ
แล้ว
เชฟ
ขอ ไปแล้วครับ คันสีขาวครับจากเพชรบุรีล้อโตนะครับ ส่วนช่างพบเซอร์วิส คันสีดำนะครับ ลืมบิดฟรีล็อก คนดูทางบ้านบอกลืมบิดฟรีล็อกหรือเปล่าไปแล้วครับ ทิ้งกันห่างนะครับทิ้งกันห่างอยู่นะครับตอนนี้สุพรรณบุรี ทิ้งห่างกับเพชรบุรีล้อโตอยู่นะครับ ไปแล้วครับ เอา เนินติดครับเนินนี้ติดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับจากทีมช่างโพโพวิดนะครับจากสุพรรณบุรีหลุดลงมาแล้วหลุดมาแล้วครับ โอ้ เพชรบุรีล้อโตไปไหนครับ สุพรรณบุรีเข้าแล้วครับสุพรรณบุรี โอ้โห เอาครับกดเวลาครับ จากสุพรรณบุรีนะครับช่างพบเซอร์วิสนะครับเข้ากดเวลานะครับเพชรบุรีล้อโตเราอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วครับอากาศร้อนมากนะครับในสนามนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ในสนามนี่ร้อนสุดๆนะครับ มาแล้วครับเพชรบุรีล้อโตมาเรื่อยๆนะครับมาแบบเนิบๆนะครับไม่ นะ เอาไว้เก็บตกนะครับพวกที่บูมบามเดี๋ยวอาจจะวิ่งไม่จบเอส ฮัลโหล ฮัลโหล ขออภัยนะครับ ไม่
จะช่วยประชาสัมพันธ์ อันไหนที่ยังไม่มีชื่อทีมอ่ะอย่า47นะทั้งชื่อตัวชื่อทีมไม่มีเลยงง
ไปแล้วครับพี่เจี๊ยบสองคันเปิดไปแล้ว
ไปแล้วครับ มาดู64เอลอีกคันหนึ่งนะครับคันสีฟ้าครับสีขาวนี่นิยมชมชอบ
อ๋อ 64วิ่งสองคันเลยใช่ไหม
ไม่นิยมผมก็ไม่รู้เขาไม่มีรายชื่อทีมไหมผมนะ
อ๋อ
รู้แต่ชื่อคนขับชื่อนิยมชมชอบนะ
ครับไม่ได้ตั้งชื่อทีมมานะครับ
ยังชื่อทีมยังไม่ได้กรอกใส่มาให้ครับเลยไม่รู้ใครเป็นใคร
ไม่เป็นไรครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สีขาวนิยมครับโอ้สีเอลคันสีออกโทนมืดๆฟ้าๆนี่
เอา โอ้โห โดดมา
โอ้โห
คู่กันนี่คานแข็งแค่ว่าคานแข็งโดดไม่เป็นพี่เจี๊ยบ
ครับรถคันแข็งรถในรุ่นนี้รถเขาเรียกรถแมงวีหรือเจ้าแคริเบียน
ครับ ภาคอีสานจะเยอะมาก
นะครับ เยอะมากเป็นรถออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อที่ตัวเล็กที่สุดที่เมืองไทยนะครับในตะค่ายของซูซูกิเนี่ยมันจะมีจิมมี่ก็เล็กแล้วก็มาขยับมาหน่อยก็เป็นแคริเบียน
ครับ ครับ ภาคใต้ก็มีพี่เจี๊ยบเยอะเนี้ยภาคใต้ก็เยอะแต่ภาคอีสาน
เยอะเยอะครับ รู้สึกว่าท่าน
โอ้โหโดดโอ้โห
เอา หลักล้มหน้ากับพื้นไปแล้วครับ
ล้มล้ม หลักล้มแล้วหลักหลุดแล้ว
หน้ากับพื้นนะครับหมายเลขสีฟ้าฟ้าครับ สีฟ้าฟ้าครับ64ครับ64หน้ากับพื้นเลยครับเมื่อกี้นี่กระเด็นเลยครับ หน้ากับพื้นไปแล้วครับกระเด็นไปแล้ว
รถรุ่นนี้นี่เป็นตำนานเลยครับซูซูกินี่พี่เจี๊ยบ
ครับ
โอ้ไม่ตายหายไปจาก
ไม่มี กำ
เต็มเยอะมากคนนิยมครับ
นันสุราษฎร์เขาก็มีอยู่คันนะ
ใช่ครับกำนันแอคนะครับ
ที่ กำนันแอร์ที่
สองคันพี่เจี๊ยบสองคันซื้อมาจอดแล้วทำไมไม่รู้จอด
MT ทำไว้ให้โอ้โหสมอบก
โอ้โห บอกแล้วว่าโดนโอ้โห
64 ครับ
โอ้ยโดดแบบ
64 เอียวรีบโอ้โห
โอ้
เข็นหัว
โห แบบโดดเมื่อกี้ดิ
เอาละเดี๋ยวมาดูเหลี่ยมตรงนี้เหลี่ยมติดเหลี่ยมติดหรือเปล่าเหลี่ยมติดครับ เหลี่ยมติดครับจะติดหรือเปล่า
นี่
เหลี่ยมติดจะติดหรือเปล่าตรงนี้
โอ้โห เอาละลองดู
มันมีเหลี่ยมติดครับตวัดเข้ามานี่ติดครับเดี๋ยวต้องมาดู
ครับลายในครับคันสีฟ้าครับจะมีเหลี่ยมติดอยู่ครับ
มีเหลี่ยมติดจะติดหรือเปล่าครับนิ่งติดหรือเปล่าสีฟ้าไม่ครับไม่ติด
ติดเปล่าติด ติดนะติดพี่เจี๊ยบติด
นิ่งครับโอ้โห เหลี่ยมติดครับมา
เหลี่ยมติดครับ รถรุ่นใหญ่ยังติด เดี๋ยวนะครับตากล้องกำลังหันไปดูหน่อย
ไม่ได้แล้วตอนนี้เอารอดมาแล้วรอดมาแล้วครับไม่ติดครับ
อ๋อหลุดแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาโอ้โห มาแล้ว
สนุกครับตอนนี้ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับเสียงแห้วแห้วตัวนี้ 1,300 ซีซีนะถ้าโตของเขาแต่ถ้าเกิดเอาเครื่องวิทาร่าใส่ในตระกูลก็ 1,600 ซีซี
โอ้โหเปิดประตูแทบหลุดเลย อ๋อ ครับ
มาแล้วครับย่องย่องเข้ามา คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ หมายเลข47กับ42ครับ อ้าว
ปล่อยแล้วครับคานแข็งพี่เจี๊ยบไปแล้วครับ64เอี่ยวครับกับอะไรเอ่ย
สตาร์ท 6 4 เดียวกับสป.ลาวครับ
โอ้วิ่งจากสปป. ลาว ตาจ้อตาจ้อเอาแฟนคลับสปป.ลาวขอใจรัวๆหน่อยครับ
สป.ลาวนี่คันสีฟ้านะครับ64เอี่ยวนำหน้าอยู่คันออกสีส้มๆแดงๆครับไปก่อนแล้วครับ64เอี่ยวนี่ถือว่าเก๋าเกมกว่า
เขา
เก๋าเกมกว่าครับ
ขับมานานครับ64เอี่ยวแต่ว่า
รุ่นนี้พี่มณฑล
ครับ
อย่าไปกระโดดส่งเดชไม่ได้นะมันดีดนะครับ
ไม่ได้ครับตีลังกานะครับโอ้โห
เห็น
เจ้า64เอี่ยว
ไหมเห็นไหมรุ่นนี้อย่าโดดส่งเดชไม่ได้นะครับดีดครับ
โอ้โหตาจ้อตาจ้อไปแบบโอ้โหเสียว
ไม่ใช่ตาจ้อ64เอียว
คันสีส้มอ่ะ
คันส้มนี่ 64เอียว
เหรอครับ
ตาจ้อนี่สีฟ้า
เอ้ย ใช่เปล่า
ก็เมื่อกี้ผมตั้งทักอยู่นี้ผมยังเห็นรถอยู่
เหรอ
ใช่ไหม ใช่สิ นี่ตาจ้อคันสีฟ้า64เอียวนำหน้าอยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
64เอี่ยวที่ผมทักเขานู่นสีฟ้า
เอาละ อ๋อ64เอียวสีฟ้าโทษที
ที่ผมคุยอยู่
64 เอียวสีฟ้า อ๋อ
ตาจ้อสีส้มสปป.
ตาจ้อสีส้ม
ลาวครับสปป.ลาวสีส้ม
แม่ โทษทีโทษทีเมื่อกี้กระโดดด้วย
โอ้โหก็โดน
หัวใจ นี่ทำด้วยอะไรไม่รู้ตาจ้อตาจ้อ
กลัวตีลังกาใช่ไหมเลย
ตาจ้อครับ
โอ้
โอ้โหบอก
ตาจ้อเต็มคาราเบลครับ
เฮ้ยแต่รถ
สปป.ลาวนี่พี่เจี๊ยบมานี่เหยียบเต็มมิดเครื่องเร่งเต็มคาราเบลเลย
คาราเบลแต่ ผมว่าตาจ้อนี่แกทำรถมาดีเนาะแกทำทรงสวยแล้วแต่รถตอนนี้ซุด
แต่ท้ายเบามากผมไม่โดดอ่ะ
ไปข้างแล้วแกรถเหมือนซุดไปข้างหนึ่งซุดซ้ายไปแล้วเอ้ยซุดด้านขวาแล้วครับ
ไม่กล้าโดดแล้วมันจะเอาท้าย มันจะตีลังกาครับผมเสียวมากเลย
ไม่รู้ผมมองรถตอนนี้มันเอียงเอียงเอียงทางด้านซ้ายไอ้ด้านขวาแล้วเนาะ
แต่รถเขาท้ายเบาอะ
ท้ายซุด เขาเรียกท้ายซุดแล้วเอาแล้ว64เอาตามหลังครับ
ไปแล้ว 6 4ตามครับ
นุ้ย64เอาตามหลังครับ
สปป.ลาวนี่ไปด้วยใจครับมาด้วยใจครับโอ้โห
ตาจ้อนี่ครับโอ้โห อ๋อแกบินได้เพราะแกมีปีกบนหลังคาไงพี่มณฑล แกมีปีกบนหลังคาแกบินได้
อ๋อใช่
สวัสดี วัชรพงศ์ครับเที่ยงแท้สวัสดีด้วยนะทักทายกัน นะครับ126ครับทะลุ300เดี๋ยวแจกรางวัล โดดอีกยาวเลยครับตาจ้อครับ
โอ้โห ไปสวยครับ มาแล้วครับเข้าเป็นใจแล้วครับ ตาจ้อครับจากสปป.ลาวครับเข้ากด เวลานะครับ กล้องต้อง วาดไปหานะครับ6 4เอียวเราเป็นอะไรครับ
ครับ
มา น้องนุ้ยนะครับมาแบบนิ่มๆนะครับ
ในรุ่นปีกนกนะครับในรุ่นปีกนกเอสต่อไปจะสตาร์ทแล้วครับใครตกค้างต้องไปที่สนามเวลานี้นะครับสนามหลังเขาเวลานี้ครับ ไม่ฉะนั้นแล้ว10 นาทีเขาเริ่มสตาร์ทคุณเสียสิทธิ์นะครับในรุ่นปีกนกเขาจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ดูในสนามครับทุกผู้ชมครับก็ขออภัยท่านผู้ชมใน ทางบ้านด้วยนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้กระแสไฟมีปัญหาไปนิดนึงนะครับทำให้ภาพสัญญาณหายไปครับกระแสไฟมันที่นี่นะทั้งเครื่องปั่นทั้งเครื่องเจนทั้งเครื่องฮอนด้าอะไรปั่นกันยุ่งยากไปหมดแล้วต้องเอากระแสไฟเข้ามานะครับภาพอาจจะตัดหายไปโดยที่ไม่ได้แจ้งท่านนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่ไม่เป็นไรครับกดไลค์กดติดตามเอาไว้เคาะกระดิ่งกดติดตามเอาไว้เดี๋ยวมันมาก็แจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับก็เอาเข้ามาชมเกมกันต่อนะครับในสนามตอนนี้นะครับเป็นหน้าที่ของหมายเลข49อ้วนสุรินทร์นะครับขอนแก่นออฟโรดครับ เฮียอ้วนสุรินทร์ครับสังกัดทีมขอนแก่นออฟโรดแต่บ้านอยู่สุรินทร์นะครับธุรกิจเกี่ยวกับทางด้าน การสื่อสารนะครับนะวิทยุสื่อสารโทรศัพท์สื่อสารโทรศัพท์ทั่วไปนะครับสัญญาณ telecom อะไรประเภทนี้สำหรับตัวอ้วนสุรินทร์นะครับส่วนที่กำลังไล่ตามมาลูกชายของช่างภพเซอร์วิสครับ ลูกชายของช่างภพเซอร์วิสชื่อเจ้าเต้ยครับนะมีแฟนชื่อกุ้งนะเมียหรือแฟนวะเมียหรือแฟนไม่รู้ชื่อกุ้งเจ้าเต้ยครับลูกชายของช่างภพเซอร์วิส อะไรกินหมดไม่รู้ เรื่องกินอย่าวงออกวอเดี๋ยวงงอยู่ <laughs> แหม มาดูครับท่านผู้ชมครับทำเคลียร์งานอยู่สับสนเลยเอาแล้วครับ นำออกมาก่อนแล้วเปล่าครับสำหรับอ้วนนะครับ เก๋าเกมกว่าพี่อ้วนเนี่ยแกขับรุ่นนี้มาหลายปีดีดักแล้วนะตั้งแต่อยู่ในวงการแรกๆแกก็ขับเป็นรุ่นของคันแข็ง นะครับแล้วก็ไปวิ่งปีกนกอยู่แป๊บหนึ่งนะรุ่น วีโก้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นในรุ่นของคันแข็งต่อนะครับสำหรับอ้วน ชิปออนเดอะฟลายนะครับสุรินทร์นะครับอ้วนสุรินทร์ครับนะแต่สังกัดทีมขอนแก่นออฟโรดไล่ตามติดขึ้นมาครับสำหรับเจ้าเต้ย นะครับลูกชายของช่างภพเซอร์วิส สามชุกครับนะอยู่อำเภอสามชุกนะครับมี shop ใหญ่นะสำหรับช่างภพเซอร์วิสก็ต้องขอขอบคุณช่างภพเซอร์วิสด้วยเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยกินข้าวกันบ้างกินกาแฟบ้างบางครั้งก็เอาอะไรบ้างเอายางบ้างก็นะครับต้องขอขอบคุณช่างภพเซอร์วิสด้วย ไปแล้วครับช่างภพเซอร์วิสครับนำออกมาแล้วตอนนี้นำออกมาแล้วครับช่างภพเซอร์วิสขอนำเอารอบสุดท้าย กลับเข้ามาครับ อ้วนนะครับชิปออนเดอะฟลายว่ายังไงตามหลังครับช่างภพเซอร์วิสเอามากดเวลาก่อน พี่อ้วนหมดแรงว่ะดูท่าทางเหมือนพี่อ้วนแกหมดแรงแกเป่าปากครบแป๊บๆแล้ว สตาร์ทแล้วครับคู่สุดท้ายในรอบแรกครับหมายเลข49อ้วนสุรินทร์ ขอนแก่นออฟโรด นะครับ
เอาเลย
อ้วนโมดิฟายครับ แล้วก็หมายเลข99ครับกิตติศักดิ์ครับพิศวง รัติกรกรุ๊ปครับรัติพร กรหรือพรว่าพรเนาะรัติพรกรุ๊ป นำออกมาก่อนครับคันสีเหลืองๆนี่
ครับสวัสดีบางต้นนะจากสแกนางออฟโรดนะครับวันนี้มาให้กำลังใจกันในสนามเลยนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืน
รถใครเอ่ยเหลืองๆ
เหลืองๆพี่เจี๊ยบรถใคร
ไม่รู้มันลงท้ายด้วย9เหมือนกันเลยงง มันลงท้ายด้วย9เหมือนกันเลยงงๆอยู่
เบอร์มันเล็กครับมองไม่เห็นนะครับ สติ๊กเกอร์เบอร์ข้างรถเล็กมากนะครับ
สีเหลืองๆครับ มาแล้วครับนำออกมาก่อนครับลำเหลืองนี่ นำออกมาค่อนข้างจะห่างครับ99ครับ กิติศักดิ์ครับพิศวงรัติพรกรุ๊ปนำออกมาคันสีเหลืองๆสุรินทร์นะครับตามหลังออกมาครับคันสีดำ สุรินทร์ตามหลังมาครับ มากันเนิบๆครับคู่สุดท้ายนี่ไม่แรงเท่าไหร่ ลำเหลืองนี่บอกไม่แรงเท่าไหร่เริ่มเติมครับเริ่มเติมพลังแล้วงัดหรือเปล่างัดหรือเปล่าปังโอ้โห บอกแล้วว่า ถ้าย่องต้องย่องครับถ้าไม่ย่องต้องแรงเลยครับ เรียบร้อยครับ ล้อหน้ามีปัญหาไปแล้ว นะครับจังหวะไม่ได้นะครับถ้าจังหวะไม่ได้ต้องยกคันเร่งครับ พอกันเลยพอกันเลยกองอยู่ที่เดียวกันพังด้วยกันทั้งค
เอาที่เดียวกันเลยพี่เจี๊ยบู
่
เขาจอดคุยกันพี่เจี๊ยบ
พังด้วยกันทั้งคู่
เขาจอดคุยกันก่อนว่าจะเอายังไง
โอ้ ย
ไปหลัง
โอ้ยพังด้วยกันทั้งคู่
เอาไม่พังไปแล้วคันสีดำพี่เจี๊ยบคันสีเหลือง
แม่เอารอดครับ อ้วนโมดิฟายอ้วนโมดิฟายรอดครับไม่ใช่อ้วนโมดิฟาย ชิปออนเดอะไฟครับเขาเรียกอ้วนชิปออนเดอะไฟอ้วนสุรินทร์ครับ
อ๋อนี่มาจากสุรินทร์นะครับ
อ้วนสุรินทร์ครับ นี่แหละ
วัวสุรินทร์
ชิปออนเดอะไฟฉายาเขา
เอา คันสีเหลืองก็อยู่น่าจะ
อ๋อสีเหลืองนี่มาจากรัติมหิพันธ์ นะครับรัติพรรัตินี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
อ๋อ
เลยสุรินทร์ไป เลยสุรินทร์จะเข้าอุบลน่ะ
อำนาจป่ะ
ไม่ใช่
ลติอ๋อนึกว่าลตินักแข่งปีกนกของเรา
รัติปีกนกนั่นแหละ
อ๋อก็อยู่อำนาจไง
อำนาจเหรอ
ครับ
แน่รัติมหิพันธ์ปีกนกแหละ ฮะพนาเออใช่อำเภอพนา
อำเภอพนา
เสียตาย
บ้านพี่ต่ายนะครับ
นี่เรียบร้อยไปแล้วครับนั่งใส่หัวดองแดงดองแดงมาแล้ว เผาหน้านี่แบะไปแล้วครับไม่สามัคคีไปแล้ว แล้วก็มาดูอ้วนชิปออนเดอะไฟครับสุรินทร์เมืองช้างสุรินทร์ครับ หนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งคนครับในการแข่งรถออฟโรดมารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว20 กว่าปีครับสำหรับสุรินทร์คันนี้อ้วนชิปออนเดอะฟลาย
ครับ
นี่
พี่อ้วนนี่ก็มีโรงสีใช่ไหม
ไม่ใช่เขามีอะไรขายโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นอะไรเกี่ยวกับทางด้านโทรศัพท์อ่ะ พี่อ้วนสวัสดีครับ นี่ กูไม่ไหวแล้ว
ไม่เจอนานแล้วพี่อ้วนเนี่ย
ลาแกแก่แล้วไงแกก็ต้องไม่ไหวเป็นของธรรมดาอ้วนเลย
เอาอะไรนะ ทีมไหนครับ
พัทยาครับ
อ๋อพัทยาขับจาก นะครับ
อ่านออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สีเหลืองๆธงโบกสะบัดนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำออกไปก่อนครับ
โอ้โหครับตามด้วยพัทยาขับนะครับ
หมายเลข หมายเลข25ครับ หมายเลข25ครับแหม
เดี๋ยวผม
ตัวรับสัญญาณมันต้องเอามาไว้ริมนี้แล้วบ่ เอาละครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ลอยออกมาห่างเลยนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับจากภาพจับมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับโอ้ยโบกสะบัดจริงโอ้ยโดดลอยจริงๆครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้จอภาพของท่านนี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนำมาตั้งแต่ออกสตาร์ท ชุดยาวๆมา ชุดอีกแล้วครับมงคลโอ้ยโดดนะฮะพัทยานี่ตามหลังอยู่ครับประมาณ70-80 เมตรนะครับ10 กว่าช่วงรถนะฮะแล้วก็ยืดยาวออกไปยืดยาวออกไปฮะ โอ้ได้ใจจริงๆครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่ รถในค่ายของอุบลราชธานีครับขับโดยเสกสรรผลดีโอ้เสกสรรผลดีนี่ชื่อคุ้นๆนะนามสกุลผลดีนี่ชื่อคุ้นๆอยู่แล้ว นะครับนำออกมาก็จะห่างเลยครับพัทยานี่ตามเกาะติดมาเหมือนกันครับหมายเลข73ครับพิพัฒน์ เกาะติดขึ้นมา โดดอีกแล้วโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับเกือบคุมรถไม่อยู่เสียงแกลกแกลกครับ เสียงแกลกนี่เดินขาเดินเกียร์ตั้งแกลกแกลกโอ้โห ไปยาวแล้วครับตอนนี้ ชิงเหลี่ยมตรงนี้ต้องมาดูลายที่มีปัญหาสำหรับคันสีเหลืองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เสกสรรครับลายตรงนี้ลายเสี่ยงติดครับ ลายเสี่ยงติดหรือไม่ติดติดหรือไม่ติดตวัดเข้ามา ไม่ติดครับขยับแต่งตัวมาก่อน ขยับแต่งตัวออกมาแล้วก็เดินเขาเรียกมีหนืดมีหนืดครับมีหนืดรอดไปแล้วครับรอดมาแล้วครับ อุบลราชธานีรอดมาแล้วพัทยาไล่ตามหลังอยู่ อุบลรอดขึ้นมาแล้วครับเตรียมจะเข้าจุด finish นะครับโค้งขวาสุดท้ายเตรียมจะเข้าจุด finish พัทยาตามหลังอยู่นะครับ พัทยาเปิดโค้งขวา ลายเสี่ยงติดครับ มีธงเหลืองอยู่ในสนามด้วยครับ บอยธงเหลืองตรงนั้นอะไรยังไง โบกโบกอยู่ มาดูพัทยาครับเตรียมเข้าขวาสุดท้ายครับ แล้วก็เดินคันเร่งออกมา เตรียมเข้าจุด finish แล้วครับสำหรับหมายเลข73พัทยา สีเขียวนี่จากค่ายพัทยาครับ คันสีเหลืองนี่จากโลบัส ขอบคุณครับสตาร์ทออกมาแล้ว เหลืองโลบัสโชคครับโชคอัพโรบัสนะครับขอบคุณพี่กบโรบัสด้วยนาฬิกาจับเวลานะครับ เกือบทั้งสนามนะครับเกือบทั้งสนามเป็นของ นาฬิกาจับเวลาเกือบทั้งสนามเป็นของโรบัสต้องขอขอบคุณโรบัสด้วย เดี๋ยวจะรอ light call hard call กลับมาเดี๋ยวเราพักกินข้าว ก่อนนะให้เด็กพักกินข้าวกินน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเราต่อเลย เปิ้ลรับบอ เอาละครับ โอ้โหโลบัสครับ โชว์โช้คอัพโรบัสอีกแล้วครับตอนนี้โดดแหมเมื่อกี้นี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันไอ้คันเหลืองนี่มันใช้โช้คอะไรนะครับเซ็ตมาหนึบเหมือนกันก็ผลปรากฏว่าเป็นโลบัสครับ พี่กบบอกว่าโลบัส พี่กบบอกว่าโลบัสครับ มาแล้วครับ แหมเมื่อกี้นี้สักครู่หนึ่งกำลังดูอยู่ว่าโชคอะไรโชคอะไรกำลังโดดปล่อยไปปล่อยที่โดดอีกแล้วครับโชคอัพโลบัสครับ แหมผู้ชมก็คอมเมนต์มาเหมือนกันอยากจะรู้จริงๆไอ้คันสีเหลืองๆมาจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยเขาใส่โช้คอะไรโลบัสครับเขาถามมาต้องตอบกันไป นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ลงมากดเวลาครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะครับเดชอุดมออฟโรดลงศรีทวีธัญญา เอี้ยวอะไรเนี่ย เอี่ยมอะไรรถยกหรือเปล่า มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับน้ำมันเครื่อง S-Tech โรบัสโชครับ เดี๋ยวดูครับมีเหตุอะไรหรือเปล่ามาดูคันสีเขียวครับกำลังกลับเข้ามาจากค่ายของพัทยา พิพัฒน์วงทองเจริญครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับคันสีเขียวครับ หมายเลข73ครับ จากค่ายของพัทยาครับ พิพัฒน์วงทองเจริญ ครับเดี๋ยวมาดูเหตุครับจากคันไหน